อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่เกม Roblox กันครับ อยู่กับ map เมืองไทยซิตี้กันนะครับทุกคนก็วันนี้ ที่จะพาทุกคนไปดูที่ทำงานเนาะก็ทำงานขาวกับทำงานดำ โอเค เดี๋ยวเรามาจุดแรกก่อนเลยเนาะทุกคนพี่ลืมบอกว่า แบบนี้อัปเดตแล้วเนาะอัปเดตแล้วมันแผนที่มันกดดูไม่ได้แล้วนะเนี่ย มันกดดูแผนที่ไม่ได้แล้วนะทุกคนแต่มันจะมีบอกนะทุกคนนี่สัญลักษณ์บอกนะทุกคน อันนี้ครับ EO เอ้ย ECO นะทุกคนคือตลาดโลกเนาะเอาไว้ขายของ ส่วนอันนั้นเอาไว้ซื้อของ เอาไว้ซื้อขวานตัดไม้ไปตกปลาที่ขุดไว้ขุดหินขุดแร่อะไรประมาณนี้เนาะส่วนไอ้กระโหลกดำๆไอ้ โลกสีดำไอ้โลกสีแดงกระโหลกดำเนี่ย เฮ้ยกว่าจะพูดถูก นั่นแหละทุกคนมันเป็นเอาไว้ที่คราฟอาวุธเนาะคราฟของคราฟอาวุธประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูที่ตลาดโลกเนาะตลาดโลกก็ถ้าเราจะ มาที่ ECO นะทุกคนนี่ครับ เราก็จะมาดู rate ได้เนาะว่าอะไรขายเท่าไหร่มั่งตอนนี้ แล้วก็มาขายของตรงนี้ได้เนาะ มาโอเคแต่เราไปดูที่ทำงานขาวจุดแรกกันก่อนเลย จุดแรกจะอยู่ที่หน้ากลาดเนาะกลาดกลาง แต่เรามาถึงนี่ละ เราไป ที่ซื้ออุปกรณ์ด้วย ซื้อนี่ครับที่ซื้ออุปกรณ์เนาะทุกคนใครจะอยากไปตกปลาก็มาซื้ออุปกรณ์เบ็ดตกปลาตรงนี้เนาะใครอยากไปขุดเหมืองก็มาซื้อ pickaxe ไว้ขุดเหมือง แล้วก็ใครอยากตัดไม้ก็มาซื้อขวานตัดไม้ตรงนี้เนาะ นี่ โอเค แล้วก็จุดฟาร์ม ไม้เนาะทุกคนนี่ทำงานขาวก็ตัดไม้ตรงนี้ครับ ตัดท่อนไม้พวกนี้เนาะนี่ตรงนี้เลย ไหนๆปะจะมีท่อนไม้โผล่ขึ้นมาเห็นปะนะถ้าเราเดินเข้าไปใกล้แล้วกด E ค้างเนาะ ของพี่ยังไม่มีขวานเนาะก็เลยตัดไม่ได้ ต้องซื้อขวานก่อนนะทุกคน โอเคไปเราไปกันต่อ ต่อไปอีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุด ขุดแร่ ไปไอ้นี่ตรงนี้เลยครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ เห็นไหมทุกคน ถ้าเรามาใกล้ๆจุดทำ อะไรนะทำงานมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกเห็นไหมตัวนี้คือเอาไว้ขุดหินขุดแร่ อันนี้เป็นที่แรกเนาะใช้หิน2อันในการแลก มันจะสุ่มว่าจะได้หิน เฮ้ยมันจะสุ่มว่าจะได้ถ่าน หรือได้เหล็ก หรือได้เพชรหรือได้ เพชรแดงเพชรแดงเพชรฟ้า นี่ครับ ใช้การขุดก็ใช้ pickaxe เนาะ ใช้ที่ขุดนะเห็นปะเขาขุดกันอยู่ นี่ ประมาณนี้เลยทุกคนก็มาขุดกันได้ แล้วก็มาขุดแล้วก็มาแลกก็แค่นี้ครับ ประมาณนี้เลยตรงนี้เนาะ ส่วนเราไปอีกที่หนึ่ง พี่จะไปที่พี่จำได้นะที่พี่เคยไปด้วยนะ ตกปลานี่พี่ยังไม่เคยตกนะพี่ยังบอกไม่ได้นะทุกคน โอเค ไป ต่อไปไปที่ ฟาร์ม อยู่ไหนเนาะ อยู่หน้ากระดาษ ตรงนี้มั้งซอยนี้ อ๋อใช่ครับที่นี่ครับทุกคนนี่กระหล่ำนะ ตรงนี้จะเอาไว้ทำงานกระหล่ำเก็บกระหล่ำไปขายครับ25อันเนาะนี่ เราเก็บได้เลยนะกระหล่ำอ่ะ นะ เก็บไปเลย ปึ๊บเห็นปะเก็บได้เลยแล้วก็เอาไปแลกตรงนี้ ใช้25อันเนาะเอาไปแพ็คเอาไปแพ็ค ใช้25อันแพ็ค1อันเนาะแล้วก็เอาไปขาย ต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ ตรงฝั่งนู้น ไปเลย ฝั่งนี้ มันน่าจะมีกล้วยฟาร์มกล้วยอยู่นะ อยู่นี่ไงทุกคนเห็นปะสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้ว นี่ครับทุกคน ฟาร์มกล้วยอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดินมาเก็บได้เหมือนเดิมครับทุกคนไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร ก็ใช้มือเก็บเลย แล้วก็เอาไปแพ็ค ประมาณนี้เลยครับง่ายๆ อันนี้เราจะไปเร็วหน่อยเนาะฟาร์มกล้วยเสร็จแล้วต่อไปไป ฟาร์ม มัน ฟาร์มอันนั้นอยู่ไหน ฟาร์มวัวอยู่นู่นนะทุกคนนี่ไปทางนี้ เราต้องออกไปทางนี้นะ ก็เลี้ยวตรง เฮ้ยเรามาฝั่งนี้แล้วเนาะ เราเอาฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกันที่เพิ่งนึกออก ใช่ นี่ตรงนี้ครับตรงนี้จะมีคิตตันกับน้องสลามอุ้ยเกือบเฮ้ยเบรก โดนชน นี่ครับคิตตันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นเพราะมันยังไม่เกิดนะมันยังไม่ออกมายังไม่สปาวขึ้นมา ก็นานๆทีไม่รู้นะว่ากี่นาทีถึงจะเกิดไอคิตตันเนี่ย นานอยู่ครับทุกคน แล้วก็ ต่อไปก็เป็นสลามน้อย นี่ครับตรงนี้เลยเนาะ อยู่ข้างๆกันเลยกับที่คราฟอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นี่ ที่คราฟอยู่ตรงนี้น้องสลามก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ครับที่คราฟอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เอาไว้คราฟของคราฟอาวุธ คราฟ กล่องตีอาวุธแล้วก็เกียร์แล้วก็ยาผสมพยาบาลแล้วก็อาหารประมาณนี้เนาะที่พี่จำได้ ไปต่อไปไปที่ทำฟาร์มวัว รถติด <coughs> <coughs> มา ฟาร์มวัวขี่ตามพี่มาเลยนะทุกคน พี่จะไม่ตัดนะคลิปนี้พี่จะไม่ตัด ให้ทุกคนขี่ตามมากันได้เนาะ เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวทุกคนงงว่าเอ้า มาตรงนี้ได้ยังไง นี่ครับตรงนี้ครับตรงไปเลยครับเดี๋ยวจะเป็นฟาร์ม ถึงแล้วชะลอ นี่ครับต้องมาซื้อ มีดก่อนนะทุกคน150รู้สึกว่าถูกกว่าร้านขายอุปกรณ์ตรงนู้นเนาะตรงนู้นมันอย่างละ500เลย อันนี้150ครับซื้อมาปุ๊บแล้วก็ทำการเจือนครับให้น้องตุยไปฮะ น้องตุยเสร็จแล้วก็มา แพ็คใช่ไหมเราต้องมาแพ็คปะตัวนี้พี่ไม่เคยมาทำนะ อ๋อใช่ครับ ใช้เนื้อวัว25เนาะมาแพ็คเนื้อ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ทำอาหารมั้งทุกคนนี่ มาทำอาหารได้นะตรงนี้เลย ประมาณนี้เนาะทุกคน มีอีกไหม น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คตลาดดูก่อนมา มีอะไรที่เรายังไม่บอกทุกคนมั่ง งานขาวคือตอนนี้ก็ไปขุดหินเนาะเพื่อไปแลกก็ได้ตรงนี้คือน้องวัว โพลิ่งก็น้องสลามเนี่ยก็ตรงนู้นเลยเนาะที่พาไปเมื่อกี้เลยนี่ก็ได้จากการขุดหิน อันนี้ก็ได้จากน้องวัว นี้กระหล่ำปีก็ตรงหน้ากระดาษเลยตัดไม้ก็อยู่ตรงร้านขายอุปกรณ์ สามัญอ่ะอยู่ตรงนั้นเลย บานาน่าก็อยู่ตรงนี้นี่ตรงข้ามกับที่ฟาร์มวัวเลย แล้วก็ถ่านก็ขุดหินคิตตันก็ตรงนั้นเลยครับอยู่ข้างกับน้องสลามเนาะ แล้วก็ diamond เพชรก็คิดขุดหินส่วนปลาอันนี้ปลาพี่ไม่รู้นะว่ามันตก ตรงที่ไหนได้พี่ขอโทษด้วยละกันเนาะอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆเพราะพี่ไม่เคยทำเลย <laughs> แล้วก็เกียร์ได้จากการ craft นะครับทุกคนเกียร์ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะใช้อะไรมั่งอ่ะ พี่ ใช้บัตร AFK อ่ะ40มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดใช่ปะไม่รู้พี่ ไม่เคย craft เกียร์เลย อันนี้พี่มีเกียร์อยู่48นี่คือได้จากการสุ่มกาชานะทุกคน เดี๋ยวปะอ๋อแล้วก็เงินฟ้านะทุกคนพี่ลืมบอกเงินฟ้าหาได้จากการสุ่มกาชา FK นะครับก็เนี่ยเงินฟ้าเงินแดงเกียร์ เพชรนู่นนี่นั่นได้จาก การสุ่มกาชา FK เลยเนาะ เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อน นี่ครับกาชา FK ตรงนี้เนาะ EP ที่แล้วพี่บอกไปแล้วกาชา FK กับกาชาเทพกาชาเทพของเติมนะทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันก่อนนะว่ามัน craft ยังไงใช้อะไร craft บ้างไปดูของ craft กันดีกว่าเอาง่ายๆ นะมันก็มาตรงที่เดิมแล้วครับไปจุดนี้นะทุกคนจุดนี้ ไปขี่รถไป รถแรงมาก60 15 65 66อ้าวเลยซอย เนี่ยน้องโพริงหรือน้องสลามพี่เรียกน้องสลาม <laughs> มาเดี๋ยว โอเค ลง โต๊ะจะมีอยู่2โต๊ะเนาะนี่โต๊ะครับอุปกรณ์ กดไปครับเกียร์เนี่ยทุกคน เชื่ออ้าว เนี่ยเกียร์ <laughs> เกียร์จริงเอาวับกลับมานะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็น เออเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เอาแล้วไงทุกคน อ่ะทุกคนเรากลับมาแล้วเนาะ ตอนนี้มีคนคุยกันทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเนาะแต่พี่ได้ยิน พี่ไม่รู้ว่าทำไม มันไม่เก็บเสียงไปมั้งโปรแกรมอัดคลิป โอเคมา โอเค เฮ้ยเราลืม พี่จะตุยแล้วพี่ขอเอาเงินออกมาหน่อยฮะทำเงินติดลบอ่ะ เฮ้ยแป๊บทำเงินติดลบ เงินหาย เงินเมื่อกี้เราหายไปนะ เงินติดลบเฉยเลย ฮะอยู่ๆเงินติดลบอะไรครับเนี่ย กดมา1,000ก็พอละ เฮ้ย โอเคมันติดลบคือมันหักไปด้วย
เก็บแล้วไป ขาย ก็ได้พี่
มันบั๊กทุกคน งานดำ มันอยู่ ตามเมืองอ่ะเอาง่ายทุกคนเซิร์ฟตอนนี้เซิร์ฟอาจจะบั๊กอยู่เนาะเซิร์ฟกำลังพัฒนาอยู่ อ่ะทุกคนมาก็เซิร์ฟดีขึ้นแล้ว <laughs> โอเคตรงนี้นะครับคือที่จกปูนตรงนี้เลยนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวพี่ พามาละกัน ตรงนี้ครับมีหนึ่งอันที่พี่รู้เนาะ ก็ ที่จกปูนก็อยู่ข้างหลัง นี่เลยเนาะจะมีอยู่ตรงนี้กระดาษอีกที่หนึ่ง กระดาษกลางก็อยู่ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้ครับทุกคนขี่ออกมาเนาะขี่ออกมาก็มาทางนี้เลย ก็จะเป็นท่าเรือเนาะจะ ก็เห็นเรือก็รู้เลยเป็นเรือของใครอ่ะ <laughs> เป็นเรือซันนี่นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่ นี่ครับเห็นป้าปูน นี่นะครับทุกคนอ๋อพี่ลืมบอก ก็ตั้งแต่ EP แรกเอ้ยตั้งแต่คลิปแรกนะที่พี่สอนที่พี่แนะนำ แนะนำแบบนี้เนาะพี่เคยบอกไปแล้วว่าถ้าในการจกปูนเราต้องมีตำรวจในเซิร์ฟ2คนหรือ3คนขึ้นไปเนาะในการจกถึงจะจกได้นะทุกคน ถ้า ถ้าเราไม่มีตำรวจอะเราจะจกได้ไหมเดี๋ยวลองดูเนาะ แต่น่าจะไม่ได้หรอกทุกคนเพราะมันต้องมีตำรวจ ถ้ามันไม่มีมันก็โอ้โหสบายดีครับแบบนี้ นี่ครับ กด E นี่ในการจก งอ ประมาณนี้เลยทุกคนแต่มันเอาไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีตำรวจ อ๋อ ประมาณ3คนขึ้นไปเนาะในการจกปูน แล้วก็พี่บอกไปแล้วใช่ปะ บอกไปยัง บอกไปแล้วแหละ ในการกฎของการจกปูนเนาะคือต้องมีตำรวจ3คนแล้วก็ใช้เวลาหนีตำรวจ3นาทีเนาะ แล้วก็ถ้าหนีพ้นก็ตำรวจก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ตรงไหนอีกตรงนี้อีกหนึ่งที่นี่เห็นไหม อยู่ข้างนี่เลย ข้างผักกาด แล้วก็น่าจะมีอีกนะถ้าพี่จะไม่ผิด อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่แถวรอบเมืองเลยทุกคนดูแถวรอบเมืองไว้ อ๋อแล้วก็ทุกคนครับเห็นนี่ปะสัญลักษณ์ ถ้าทุกคนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะคือจุดขาย ปูนเนาะทุกคนเอามาขายได้เนาะปูนชิ้นหนึ่งขายได้500เงินแดงนะทุกคน โอเคดูซิ น่าจะ แถวนี้มีปะแถวนี้ไม่ค่อยเห็นอะ แถวนี้พี่ไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่เนาะ น่าจะไม่ค่อยเห็นพี่ไม่ค่อยได้จกปูนพี่ก็ไม่ค่อยจะรู้ว่ามันมีตรงไหนมั่ง อันนี้รถใครอะ ขี่ได้ปะ อันนี้รถเติมนี่ ใช่ปะ เอ๊ะแป๊บหนึ่ง แป้นพิมพ์ อ๋อขี่ได้ รถเติมแล้วทุกคนอันนี้รถของ อะไรเขาเรียกว่าอะไรกาชาเทพเนาะทุกคนอยากได้ก็ต้อง ซื้อเลยครับไปเติมสุ่มกันได้ครับทุกคนคุ้มมาก ถ้าเราไม่ได้รถเราก็ได้ชิ้น ของอย่างอื่นอ่ะ ก็แรงไหมก็เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขี่ให้ดู โอ้โห ใช้การหนีตำรวจได้แบบบิดเป็นร้อยถึงร้อยอะทุกคน คือว่าแรงมากโอ้โหแรงมาก หนีตำรวจได้แบบ สุดๆอะ ว่ะ โอเคนี่เรามาจกหาที่จกปูนหรือเรามาเทสรถเนี่ย โอเคครับไปหาที่จก หาที่จกปูนกัน อีกป่ะแถวนี้มีไหม พี่ไม่ค่อยจะเห็นเนาะ แถวเนี้ย แถวนี้พี่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เลย มีปะน่าจะไม่มี ไม่เห็นอะ น่าจะไม่มีนะทุกคน พี่รู้แค่นั้นแหละ พี่รู้แค่3จุด ง่ายแต่จริงรู้แค่2อีกจุดหนึ่งอ่ะเพิ่งเห็นเมื่อกี้ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ก็มาเทสรถให้ละกันอ๋อ รถใครไม่รู้ ถ้าเจ้าของมาเห็นก็ ขอยืมหน่อย <laughs> ยืมเทสหน่อยละกัน แต่รถใครไม่รู้โอ้โหก็สุดยอดครับแรงแรงมาก โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยละกันทุกคน โอ้โห รถใครเขาโอเค เดี๋ยวเราเอาไปไว้ในกระดาษดีกว่า เอาไปคืน อ่ะ จอดครับนี่ครับ คันเดียวกันเลย มันแรงแบบพี่คุมไม่อยู่ โอเคครับ อันนี้เลยนะคันนี้นะทุกคนนี่ เป๊ะ ก็ถ้าอยากได้ก็มาสุ่มกันได้นะทุกคนนี่ครับ ใช้เงิน แนะนำครับ 850 Robux ครับทุกคน ได้100ลูกในการสุ่มก็คิดเอาเองละกันว่าใครมีดวง ถ้าไม่มีดวงก็100ลูก ถ้าคิดว่ามีดวงก็นี่1ลูกกับ5ลูกเลย <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะ ไปละไปจริงๆแล้วคลิปนี้ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน